ครับโครงการ ASEAN Plus Preview ครั้งนี้นะครับเป็นความร่วมมือจากหลายๆมหาวิทยาลัยนะครับรวมทั้งสภาศิลปกรรมแห่งประเทศไทยในสหรัฐอเมริกานะครับ ทางทีมของศิลปินไทยเนี่ยนะครับ รวมทั้งศิลปินแห่งชาติเนี่ยนะครับได้มีโอกาสเดินทางไปยังประเทศเอเชียต่างๆหลายประเทศด้วยกันนะครับ เพื่อที่จะไปเวิร์กช็อปทำงานทางด้านศิลปะรวมทั้ง ทำงานทางด้านภาพถ่ายนะครับ ประเทศหนึ่งที่เราไปก็คือประเทศอินเดียโดยจุดเริ่มต้นที่ประเทศอินเดียเนี่ย เราก็ได้ไปบันทึกเรื่องราวต่างๆที่ประเทศอินเดียนะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองสันตินิเกตันเมืองพาราณสีที่เราเห็นขึ้นมาแล้วก็มีการดำริขึ้นมาว่าเราน่าจะเอาภาพที่เรามีอยู่หลายพันภาพเนี่ย คัดเลือกมาเพื่อที่จะแสดงเป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับการบันทึกของเอเชียนะครับ หลังจากนั้นเรากลับมาเราก็ยังได้มีทีมงานอีกทีมหนึ่งก็ไปที่ประเทศพม่านะครับเพื่อไปบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับ ศิลปวัฒนธรรมรวมทั้งไปเวิร์กช็อปที่ประเทศพม่าด้วย นอกจากนี้ก็จะมีอีกทีมหนึ่งที่ไปประเทศเขมรและก็ไปประเทศลาว เราจึงเห็นว่าผลงานที่เรามีอยู่ หลายหลายพันรูปเนี่ยนะครับ เราก็น่าจะคัดออกมาเพื่อที่จะมาแสดงงาน เผยแพร่ออกสู่สาธารณชนนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะได้รับเชิญจากศิลปินแห่งชาติก็คืออาจารย์กมลทัศนชาลีนะครับ ซึ่งเป็นประธานสภาศิลปกรรมแห่งประเทศไทยในสหรัฐอเมริกา และก็อาจารย์เดชาวราชุนซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ร่วมเดินทางกับเราตั้งแต่ตั้งแต่ทริปตั้งแต่อินเดียนะครับพม่าเขมรนะครับ แล้วก็รวมอีกหลายประเทศที่มา ก็เลยได้ส่งงานมา เพื่อร่วมแสดงกับเราด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีทีมงานของสถานีธรรมศึกษาของสารวินที่ได้เดินทางไป ยังประเทศเพื่อนบ้านเพื่อไปศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมที่ประเทศลาวด้วยที่เขมรด้วยขึ้นมา ทั้งหมดเนี่ยเราก็แสดงงานทั้งหมด สิบหก ท่านด้วยกันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ศิลปินแห่งชาติสองท่านนะครับ แล้วก็จากมหาวิทยาลัยบูรพาอีกสองท่านนะครับ ก็คืออาจารย์สมานสรรพศรีและอาจารย์เทพศักดิ์ทองนพคุณ นอกจากนั้นก็จะมีบุคลากร จากสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวิน นอกจากนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราได้ได้ศิลปินทางภาพถ่าย ก็คือ อาจารย์อนุชัยศรีเจริญมูกองนะครับ แล้วก็ อาจารย์สมเกียรติดีโลกเลิศนะครับ ซึ่งเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงมากโดยเฉพาะการบันทึกภาพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของประเทศไทย ก็วันนั้นก็จะท่านทั้งหมดเนี่ยนะครับ ทั้งสิบหกท่านก็จะมาเปิดงานพร้อมๆกันนะครับ โดยเฉพาะ ประธานสภาศิลปกรรมแห่งประเทศไทยก็คืออาจารย์กมลทัชนาลีนะครับ ก็มาเปิดเองใน ช่วงตอนบ่ายนะครับของวันที่สองซึ่งเป็นวันวัฒนธรรมไทยนะครับ เป็นวันสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่หอศิลป์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ งานทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ แปดสิบ ชิ้นนะครับ ซึ่ง แปดสิบ ชิ้นจะเป็นมุมมองที่แตกต่างกันมาไม่ว่าจะเป็นศิลปินมืออาชีพนะครับ ที่เขาจะมีมุมมอง เฉพาะทาง มีศิลปินแห่งชาติ มีศิลปินระดับนานาชาติ แล้วก็มี มีผู้ที่บันทึกเรื่องราวต่างๆ ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่พวกเราได้มีโอกาสได้แสดงงานบันทึกเอเชียนั้นขึ้นมา นอกจากนี้ในกิจกรรมวันนั้นขึ้นมานะก็จะมีเวิร์กช็อปอีกช่วงตอนบ่ายนะครับ ที่เราจะต้องนำศิลปินแห่งชาติ และก็ศิลปินทั้งหมดเนี่ยไปที่น้ำตกแก่งโสภาเพื่อจะไปบันทึกเรื่องราวต่างๆขึ้นมาอีก ซึ่งในอนาคตเราก็จะมีผลงานทางด้าน ศิลปะ และก็ผลงานทางด้านภาพถ่ายเนี่ยออกสู่สาธารณชนต่อไปครับ